สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook YouTube TikTok ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันกับครูพี่ก้าวครับ ในเรื่องของการแบ่งปัน สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ในวันนี้ <coughs> ก็คงจะเป็นอีกหนึ่ง ตัวอักษรสำหรับการแบ่งปันเรื่องของบุคลิกภาพของมนุษย์ 4 แบบหรือว่าคน 4 แบบนะครับ ซึ่ง วันนี้จะเป็นในเรื่องของคนในแบบสีเขียวหรือ Type S หรือ Steadiness นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า คนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างรักความสงบเป็นสัญลักษณ์ของผู้ฟัง นะครับ แต่ที่ดีหรือไม่ที่ดีอันนี้อยู่ที่ลักษณะนะครับ แต่เป็นลักษณะของผู้ฟังแล้วกันครับ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า สีเขียวหรือว่า Type S เนี่ย เป็นผู้ฟังแน่ๆ แต่เป็นผู้ฟังที่ดีหรือไม่ อันนี้ ก็ต้องไปดูครับว่า เขา เงียบ แต่คิดในใจ หรือว่าเขาเงียบ แล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่ ผู้พูดออกมานะครับ ไทนี้ครับ จุดเด่นของไทนี้ก็คือแน่ๆครับ อย่างที่บอก เมื่อเป็นคนที่ฟังก็คือก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสื่อสารค่อนข้างน้อยเนี่ย พอสื่อสารน้อยก็เลย เหมือนเป็นผู้ฟังที่ดีครับใช้คำว่าเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดี แต่ดีหรือไม่ดีผมไม่กล้าการันตี เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้เป็นผู้ฟังที่ดี แต่ใช้อาการเงียบเฉยๆ ก็มีนะครับ Type S เนี่ย เป็นคนที่ฟังชอบฟังนะครับมากกว่าพูด มันก็เลยทำให้คนชอบมาสื่อสารด้วย เพราะว่าไม่มีการตอบโต้ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ชอบเป็นผู้พูดครับ เวลาอึดอัดนะฮะเฮ้ยมึงฟังกูก่อนดีมึงฟังกูก่อนดีนะครับมึงฟังกูก่อนดีถ้าเป็นเพื่อนกันนะครับฉะนั้นแล้วไทนี้ เพื่อนถึงอยากคุยหรืออยากปรึกษาด้วย เพราะว่า เป็นผู้ฟังนะครับ จุดเด่นครับเขาคือผู้ฟังแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของจุดเด่นของเขาเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ ได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวัง นะครับระมัดระวังมากๆนะครับในการจะลงมือทำอะไรบางอย่าง นะครับ ระมัดระวังแล้วก็มีความคิดไตร่ตรองไม่ผีผามใจเย็น นะครับแล้วก็ดูเป็นคนที่ใช้หัวใจนำทาง นะครับในการที่จะดำเนินอะไรก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานหรือว่าในการที่จะทำงานร่วมกันเขาชอบ feeling แบบการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือชอบช่วยเหลือครับ จุดเด่นของคนสีเขียวหรือว่า Type S เนี่ยชอบช่วยเหลือมากๆเลย และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักสงบ นะครับรักสงบรักความสงบไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบการ แข่งแย่งชิงดีกัน ถ้ามีการแข่งขันหรือมีการแข่งแย่งชิงดีกันเนี่ยคนสีนี้ก็ เดินหนีก่อนครับจะไม่สู้แล้วก็ จะเป็นคนที่ ยอม นะครับให้กับคนอื่นก่อน นะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับ ทบทวนแล้วก็ ทำงานค่อนข้างที่จะค่อนข้างนะแต่ผมก็เคยเห็นสีเขียวไม่ค่อยละเอียดก็มีนะครับเหมือนมีสีเขียวแล้วก็มีสี เหลืองด้วยถ้ามีสีเหลืองแตะด้วยเนี่ยก็จะขาดความละเอียดนะครับฉะนั้นแล้วก็เลยไม่กล้าพูดว่าเขาเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากเพราะสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยมันมีความ หมิ่นเหม่กันมันมีเส้นบางๆอยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเหลืองด้วยในบางมุมเหมือนกันฉะนั้นแล้วก็จะการันตีไม่ได้แต่ไทป์นี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนมีความรอบคอบอยู่นะครับถ้าเป็นไทป์นี้จริงๆนะ มีความรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนไตร่ตรองนะฮะ ส่วนจุดอ่อนนะฮะ อีกนิดนึง ในเรื่องของการทำงานก็จะเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งก็ช่วยเหลือจนงานตัวเองไม่เสร็จก็มีนะครับ ขี้สงสารนะครับแล้วก็จะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นง่ายคำว่า empathy เนี่ยคนสีเขียวจะมีมากนะครับ ในส่วนของจุดอ่อนหรือว่าข้อเสียของ สีเขียวหรือคน type S จุดอ่อนก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เมื่อเขาทำงานช้าเนอะ เมื่อเขาเป็นคนละเอียดเขาจะทำงานค่อนข้างช้าครับ พอเขาทำงานช้ามันก็ทำให้ดูน่ารำคาญเนาะ กว่าจะคิดอะไรได้แต่ละอย่างก็ช้าไปหมด หรือว่าเอิงเอยนะครับนองนอยไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้สงสารถ้าเป็นหัวหน้าคนเนี่ยก็จะปกครองคนไม่ค่อยได้ เพราะว่า เขาจะเป็นคนขี้สงสารมากๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเห็นอกเห็นใจไม่เด็ดขาดมากๆสำหรับสีเขียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนขี้กลัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารเป็นคนเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน เก็บความรู้สึกไว้จนตัวเอง แย่ประมาณนั้นเลยนะถึงขั้นนั้นเลย รู้สึกแบบ ไม่เป็นไรฉันจัดการได้อะไรเงี้ยครับ ก็จะเก็บความรู้สึก ได้ สำหรับสีเขียวนะ นี่คือสิ่งที่ เป็นจุดอ่อนและก็จุดแข็งของสีเขียวนะครับ Type S Steadiness แต่สิ่งที่ จะพัฒนาและแก้ไขหรือว่าจะปรับปรุงยังไงให้มีการพัฒนา เพิ่มขึ้นอีกนะครับในส่วนของสีเขียวเนี่ย สิ่งแรกเลยก็ต้อง ฝึกวิธีคิดนอกกรอบซึ่งยากมากนะ ยากมากแต่ต้องฝึกหัดหยุดแล้วใช้ความคิดนอกกรอบอะไรที่มันไม่เคยชิน เพราะสีเขียวเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบ comfort zone ขี้กลัวเนาะ เขาก็จะไม่กล้าคิดไม่กล้าทำฝึกพูดฝึกคิดฝึกทำฝึกออกหน้าเวทีฝึก present นะครับแล้วก็ลองใช้เหตุผลตรรกะและตัดสินเลย นะครับไม่รอตัดสินเลยเด็ดขาด ถ้ามันถูกต้องไปเลยฮะ ลองฝึกดูแต่มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันก็เหมือนฝืนตัวเองนะมันฝืนใจตัวเองต้องเอาชนะกับใจตัวเองมันฝืนนิดนึง ฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าทำได้แน่ๆต้องใช้ระยะเวลากับความภาคเพียรและอดทนที่จะฝืนตัวเองอยู่แบบนั้น แล้วสักพักผมเชื่อว่าจะเป็นสีเขียวที่พัฒนาได้คุณจะมีความเด็ดขาด คุณจะมีความเด็ดขาดคุณจะมีความ สนุก คุณจะมีความคิดนอกกรอบคุณจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองฝึกดูครับ นะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเพราะว่าผมไม่อยากจะพูดว่าฝึกได้ฝึกได้จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างยากถ้าคุณไม่มีความ อดทนและความภาคเพียรกับตัวเองเนี่ย ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาและความอดทน นะครับอยากให้อยู่บนโลกของความเป็นจริงแล้วก็ให้รู้ว่า วันนี้ทุกอย่าง ที่เราเติบโตมาล้วนแล้วแต่ผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆลองกลับไปทบทวนดีๆว่าเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆเจ็บหลายครั้งปวดหลายครั้งเราก็ยัง อดทนอยู่ได้เลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ นะครับ ทุกคนที่ติดตามเรามานะครับ แล้วก็ขอให้ติดตามแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับถ้าชอบก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ